สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ JEve โนหนึ่งนะคะ แล้วก็คันนี้เลย Everest สิบ นะคะ เป็นรุ่นเริ่มต้นของ เจ็ด ที่นั่งของเรานะคะ หรือว่ารุ่นเริ่มต้นของ Everest ของเรานั่นเองนะคะ เอ่อเรียกง่ายๆว่า EV ก็ได้นะทุกคนค่ะ เดี๋ยวดูจากด้านหน้าก่อน ด้านหน้าคันนี้นะคะ เราเปลี่ยนกระจังหน้ามาใหม่นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราอยู่ในโปรโมชั่นให้อยู่แล้วนะคะ เรามีแถมให้นะคะ ก็คือกระจังหน้าของ Victor นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับไฟ mini light แบบนี้นะคะ สามารถเลือกสีของไฟได้นะคะ รวมถึงโลโก้ม้าด้วยนะคะ ที่มีมาให้ แล้วก็เลือกสีได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาค่ะด้านหน้าด้านล่างเลยนะคะ คือสเกิร์ตหน้าค่ะ นี่เลย สวยไหมคะแบบนี้ สวยไม่สวยไม่รู้ตอบไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ที่แล้วแต่คนใช่ไหมคะ แต่ว่าการันตีให้เลยว่าลูกค้าส่วนใหญ่คือออกหน้าแบบนี้แหละ <laughs> ถัดมาค่ะด้านข้างค่ะ นี่เลยคิ้วล้อนะคะ น่ารักจังเลยคันนี้คิ้วล้อว้ายตายแล้วทำไมน่ารักขนาดนี้ <laughs> ลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาคิ้วล้อแบบนี้ หรือว่าจะเอาทรงที่มันใหญ่กว่านี้นะคะ แล้วก็ถัดมาด้านล่างค่ะล้อแม็กค่ะล้อแม็กเหมือนเดิมเลยค่ะ ลูกค้าช่วงนี้ออกกันตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีเลยนะคะ ก็คือก้าน วาย แบบนี้นะคะ จัดไปเลยค่ะ ขนาดแม็กจะเป็น ยี่สิบ นะคะ ใส่เป็นก้าน วาย แล้วก็มาพร้อมกับยาง เอ ที หรือว่ายาง All Terrain นะคะ คันนี้เนี่ยคือยางใหม่รับประกันการันตีให้ได้แน่นอนว่ายางใหม่ เราดูง่ายๆเลยค่ะ ยางใหม่คือมันจะเคลือบน้ำยานะคะ สีน้ำเงินแบบนี้มา เดี๋ยวถ้าคุณพี่เอาไปใช้นะคะ ก็ใช้น้ำยาล้างจานล้างออกก็จะเป็นสีขาวเลยค่ะ ทุกคนค่ะอ่ะคันนี้เราใส่เบ้ารองมือเปิดมาให้ด้วยนะคะ กันรอยเล็บนะคะ แล้วแต่คนเนอะบางคนก็ไม่ชอบบางคนก็อาจจะชอบ อย่างพี่อีฟอะพี่อีฟจะไม่ชอบเลยแบบนี้ จะใส่เป็นฟิล์มเอา ฟิล์มกันรอยเล็บนะคะ บันไดข้างมีมาให้แล้ว กันสาดติดให้แล้วนะคะ แล้วก็ราวหลังคามีมาให้แล้วนะคะ คันนี้นะคะ ในชุดจะมีกล้องนะคะ มาให้ด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ย แวะพาดูภายในสักนิดนึงค่ะ ภายในของเรานะคะของ Ford นะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ ถ้าเป็น สี่ ประตูแล้วก็ EV เนี่ย จะเป็นเบาะหนังหมดเลยนะคะ แล้วก็มีหน้าจอแนวตั้งมาให้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยไหม สวยเนาะ สักคันไหมล่ะ สักคันไหม <laughs> คันนี้นะคะ เราเปิดโปรโมชั่นนะคะ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ที่ถามว่าทำไมต้องเปิดแบบเกือบแสนเลย ก็ตีซะหนึ่งแสนเนาะ เพราะอย่างนี้ค่ะลูกค้าค่ะ เพราะว่ารถราคามันล้านสามกว่า ถ้าลูกค้าไม่ใช้เงินดาวน์สูงอะค่ะผลการอนุมัติอะค่ะ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเราจะยืนพื้นกันที่ราคานี้เลยเนาะ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาว่า เอ๊ะทำไมพี่ยื่นไปแล้วมันไม่ผ่าน คันนี้โดยปกติมันจะเป็นตัวประตูท้ายแมนนวลนะคะ จะไม่ใช่ออโต้นะคะ แต่ว่าคันนี้เขาติดประตูท้ายไฟฟ้าเพิ่มมาให้นะคะ ถามว่าพี่แถมให้ไหม ก็แถมให้ได้เหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ประตูท้ายไฟฟ้า อันนี้ไม่ได้มาจากศูนย์นะ เห็นไหมลูกค้า อันนี้คือติดเพิ่มนะคะ ก็จะช้านิดนึง รวมถึงตัวครอบไฟท้ายแบบนี้ด้วยค่ะ